มาเริ่มเลย เรามาทดลองกรองน้ำกัน
ผ่านฟิลเตอร์กรองน้ำฝักบัว
KUDOS MISSU
น้องเป็นอุปกรณ์ช่วยกรองสิ่งไม่พึงประสงค์ตอนพวกเราอาบน้ำ
ที่อาจเป็นสาเหตุของ
สิวผิวแพ้ผื่นคัน แต่กรองแค่สีน้ำแดงมันน้อยไป
ต้องนี่แหละใส่ดินเข้าไปด้วยเลยความ
เพิ่ม
hardcore
KUDOS MISSU ตัวนี้จะกรองได้ขนาดไหนนะ
ไปดูกัน
ออกมาแล้วออกมาแล้ว กรองออกมาได้ใสขนาดนี้เลย แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าทุกคนคิดว่าน้องทำได้แค่นี้ คิดผิดแล้ว ความเก่งของน้องมีมากกว่านี้อีก เขามีชั้นกรองเข้มถึง 5 ชั้น ชั้นแรกดักกรองฝุ่นและสิ่งแปลกปลอมขนาดใหญ่ ชั้น 2 เป็น food grade แคลเซียมซัลไฟต์ช่วยกรองคลอรีน สี สนิม และกลิ่นอิ้ว ชั้น 3 ช่วยกรองไตรฮาโลมีเทน ที่เป็นสารก่อมะเร็ง ชั้น 4 เป็นสาร KDF ช่วยควบคุมหินปูนและปรับค่า pH ในน้ำ และชั้นสุดท้ายชั้น 5 เป็นตะข่ายกรองความละเอียดสูง ช่วยกรองสิ่งเจือปนขนาดเล็กที่จะมาสัมผัสกับผิวเรานั่นเอง ฟิลเตอร์ของน้องอยู่ได้นาน 10-12 เดือนเลยนะ ค่อยเปลี่ยนที สามารถติดตั้งด้วยตัวเองง่ายๆ ไม่ต้องง้อพี่อย่าลืมนะครับทุกคน ผิวสวยสุขภาพดีต้องเริ่ม step ด้วยน้ำสะอาด